ทีนี้ค่า U เนี่ยนะครับมันเป็นพลังงานความหนาแน่นพลังงานนะที่สะสมอยู่ใน สนาม อยู่ในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขณะที่มันเคลื่อนที่ไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนที่ไปเนี่ยมันก็จะเอาพลังงานส่วนนี้ติดตัวไปด้วย นะ ทีนี้สิ่งที่เราสนใจอยากจะรู้ก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่อันหนึ่งสมมติมีพื้นที่เท่ากับ A นะอย่างเช่นอันนี้นะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ A นี้ นะครับ แล้ว อัตราการส่งพลังงาน ไปยังพื้นที่ A เนี่ย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้อัตรา การส่งผ่านพลังงาน นะเริ่มต้นเราจะต้องคำนวณพลังงานให้ได้ก่อน นะ สมมุติว่าเราพิจารณาที่บริเวณนะครับ ด้านที่เวลา t นะ ที่เวลา t ใดๆ สมมติเราพิจารณาที่เวลา t ใดๆนะครับ แล้วหน้าคลื่น ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะอันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง x นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป dt หน้าคลื่นอันนี้เคลื่อนที่มาเป็นระยะ dx ในช่วงเวลา dt นะครับ ซึ่ง เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง dx กับ dt ได้เป็น dx เท่ากับ c dt นะครับ ก็คือตอนเริ่มต้นเนี่ย หน้าคลื่นที่เราพิจารณาเนี่ยอยู่ห่างจากพื้นที่ A เป็นระยะเท่ากับ dx นะครับ เดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อน จะได้ไม่สับสน นะครับ เสร็จแล้วในช่วงเวลา dt เนี่ยหน้าคลื่นอันนี้ก็เคลื่อนที่มาถึงพื้นที่ A นะครับสมมติว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย ทีนี้นะฮะการที่คลื่นเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปยังพื้นที่ A อย่างที่บอกนะครับ ในช่วงเวลา dt นะฮะ หน้าคลื่นเคลื่อนที่เป็นระยะทาง dx นะครับในช่วงเวลา dt เมื่อหน้าคลื่นเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ A นี้มันก็จะเอาพลังงาน ในส่วนที่อยู่บริเวณนี้เข้าไปยังพื้นที่ A ด้วย สมมุติพลังงานที่อยู่ใน ปริมาตร นะ ตรงนี้เนี่ยนะเราบอกว่ามีพลังงานเท่ากับ du มีพลังงานตรงนี้เท่ากับ du เพราะฉะนั้นค่าพลังงาน du ตัวนี้นะครับก็จะส่งไปยังพื้นที่ A นะฮะ ภายใน เวลา dt ทีนี้ถามว่า du มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็บอกได้ว่าค่า du นี้ นะครับ มีค่าเท่ากับความหนาแน่นพลังงาน นะฮะ ค่า du เนี่ย มีค่าเท่ากับ ความหนาแน่นพลังงาน U นะครับคูณกับปริมาตร ที่พลังงานนั้นอยู่ซึ่งในกรณีนี้ปริมาตรที่ว่านี้ นะครับก็คือ ปริมาตรของคลื่นตอนที่มันเคลื่อนที่เข้าไปยังพื้นที่ A นั่นเองก็คือปริมาตรตรงส่วนนี้ ปริมาตรตรงส่วนนี้ นะครับ ซึ่งหมายความว่า ค่านี้ก็จะมีค่าเท่ากับ U คูณกับ A คูณกับ C dt ใช่ไหมครับ ก็ปริมาตรตรงนี้มีพื้นที่นะฐานเท่ากับ A และความหนาเท่ากับ C dt นะครับ โดยทั่วไปเราไม่ค่อยได้สนใจ พลังงานโดยตรงแต่เราสนใจอัตราการส่งพลังงานใช่ไหมครับเพราะว่าคลื่นเนี่ยมันก็เคลื่อนที่มาตลอดเวลานะมันไม่ใช่เคลื่อนที่มาก้อนเดียวแล้วหยุดนะมันก็เคลื่อนที่ของมัน ส่งต่อ มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากรู้คืออัตราการส่งพลังงานต่อหนึ่งหน่วยเวลาเราไม่ได้อยากรู้ตัว พลังงานโดยตรงนะครับ บางครั้งเราอาจจะอยากรู้พลังงานแต่โดยในกรณีนี้เราอยากรู้อัตราการส่งพลังงาน เพราะฉะนั้นอัตราการส่งพลังงานก็คือ du by dt นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ UA C ใช่ไหมครับ แต่ว่า ในทางปฏิบัติอีกนี่นะครับ เราอาจจะอยากรู้ อัตราการส่งพลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ในความหมายที่ว่า จะเห็นว่าถ้าพื้นที่ใหญ่นะพลังงานที่ส่งมาก็จะมีค่ามาก ถ้าพื้นที่เล็ก พลังงานที่ส่งมาก็จะมีค่าน้อย เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากรู้ค่าอัตราการส่งผ่าน พลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ สิ่งที่เราต้องการ ก็คือเราจะคำนวณค่า เศษหนึ่งส่วน A du by dt ใช่ไหมครับ นี่คืออัตราการส่งพลังงาน ต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ UC นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คืออัตราการส่งผ่านพลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ แต่เรารู้ว่าค่า U ของเรา นะครับ คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาค่า U ของเรามาแทนค่า อันนี้ก็ ตรงนี้ก็คือ U คูณกับ C ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราเอาค่า U ของเราเนี่ยมาแทนค่า U ของเราคือตัวนี้ มาแทนค่าที่นี่ นะครับ เราก็จะได้สมการสำหรับ อัตราการส่งผ่านพลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ นั้นเทอมนี้ก็คือ อัตราการส่งผ่านพลังงานต่อ หนึ่งหน่วยพื้นที่ นะครับ ต่อมา เรารู้ว่า นะครับ ขนาดของ cross product ของ E cross B เนี่ย มีค่าตามสมการนี้ ใช่ไหมครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ E กำลังสองส่วน C หรือเท่ากับ CB กำลังสอง เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ผลตรงนี้เนี่ยแทนค่าลงไป ใน อัตราการส่งผ่านพลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่นะแทนค่าเข้าไปในพจน์ที่เกี่ยวกับสนามไฟฟ้าและพจน์ที่เกี่ยวกับสนามแม่เหล็ก นะครับ เราก็จะได้ว่าอัตราการส่งผ่านพลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ ตัวนี้เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอัตราการส่งผ่านพลังงานต่อหน่วยพื้นที่เนี่ยมันมีชื่อเรียกเฉพาะว่าฟลักซ์ ของ พลังงาน หรือมันคือกำลังต่อหน่วยพื้นที่ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่ากำลังเพราะว่า du by dt อัตราการส่งผ่านพลังงานคือกำลัง หารด้วยพื้นที่ก็คือกำลังต่อหน่วยพื้นที่ นะครับตัว du by dt ตัวนี้คือกำลังหารด้วย a ก็คือกำลังต่อพื้นที่ นะครับ ซึ่งเราสามารถจะแทนค่าเข้าไปในอัตราการส่งผ่านพลังงานต่อหน่วยพื้นที่ก็จะได้สมการรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับเอาตัวร่วมออกไป ก็คือ ตัวนี้ดึงออกไปข้างนอก ดึงออกมาข้างนอก นะครับ เสร็จแล้ว ตัวที่อยู่ข้างในก็จะเหลือเทอมตัวนี้ นะครับเศษ1ส่วน2 epsilon 0 c กำลัง2บวก เศษ1ส่วน2มิว0นะครับ ทีนี้ไอ้เทอมแรกเนี่ยมันมีติด c กำลัง2อยู่แต่เนื่องจากเรารู้ว่า c เนี่ยมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน square root มิว0 epsilon 0ซึ่งก็หมายความว่า c กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน มิว0 epsilon 0ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนค่า c กำลังสองเข้าไป ที่นี่ ปึ๊บ สิ่งที่ได้ก็คือ ตัว epsilon 0ก็จะตัดกันถ้าเหลือเฉพาะมิว0ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเทอมหน้าก็จะกลายเป็น เศษ1ส่วน2มิว0บวกเศษ1ส่วน2มิว0ซึ่งก็จะกลายเป็นเทอมเศษ1ส่วนมิว0นั่นเอง นะครับทำให้เราได้ว่า อัตราการส่งผ่านพลังงานต่อหน่วยพื้นที่หรือฟลักซ์ของพลังงานสามารถเขียนในเทอมของ E cross B นะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวเวกเตอร์ E cross B นี้จึงมีความสำคัญนะครับ ขนาดของ E cross B คือขนาดของอัตราการส่งผ่านพลังงานต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ ทิศของ E cross B คือทิศของการเคลื่อนที่ของคลื่น ใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือทิศของอัตราการส่งผ่านพลังงานต่อหน่วยพื้นที่เช่นเดียวกัน นะครับ เราได้ว่าขนาดของ E cross B มันเท่ากับเศษ1ส่วน A เศษ1ส่วน A du by dt ใช่ไหมครับ ส่วน ทิศของ E cross B คือ ทิศ นะ ของ การเคลื่อนที่ ของคลื่น ซึ่งก็คือ ทิศ ของการ ส่งผ่าน พลังงานนั่นเอง นะครับ ซึ่งก็คือทิศของการส่งผ่านพลังงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นไอตัวเวกเตอร์ E cross B นี้จึงมีความสำคัญนะครับ เรานิยามเวกเตอร์ S นะครับเท่ากับเศษ1ส่วนมิว0 E cross B นี้ว่า เรียกชื่อมันว่า Poynting vector นะครับ ตามชื่อของนักฟิสิกส์นะที่ชื่อ Henry Poynting นะครับ ที่ นิยามนะแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของ ค่า E cross B ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องเติมให้ครบนิดหนึ่งต้องมีเศษ1ส่วน มิว0ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ นิยามของสิ่งที่เรียกว่า Poynting vector ซึ่งก็คือ บอก ทิศและอัตราการส่งผ่านพลังงานของต่อหน่วยพื้นที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง